เนี่ย เจ็ดกู stream แล้ว <laughs> เออ เออ ฮัลโหล ก็คือกูอะต้องเข้า Roblox นี่ไง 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 ไอ้เหี้ยขึ้นไลฟ์สดอยู่ <laughs> เจ็ดมึงดูมันขึ้นอะมันขึ้นอย่างเงี้ย มันขึ้นเป็นจอขาว จอขาว เฮ้ย เฮ้ย เออสวัสดีครับ เออ เออ <coughs> เดี๋ยวขอ สักครู่นะครับ พอดี test เอ่อ test test ระบบอยู่ครับ เออ โอ้ยเสียง <laughs> เฮ้ยกูตื่นเต้นกูตื่นเต้น แล้วทำไมมันเป็นรูปกูใส่ชุดสีเขียวนายกไว้อะ ทำไมมันเป็นรูปกู เออ ทำไมกูเข้า R O Block เอ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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  เออ เฮ้ยกูเข้ามาแล้วอ่ะ กูเข้าอ่ะ ไม่กูเข้า กูเข้า Roblox มาแล้วอ่ะ จอมันขึ้นปะ ไม่ขึ้น เดี๋ยว <laughs> เสียงแม่ง <laughs> เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นจอให้กูวะ อ่า เจ็ดทำไมเสียงมันจะท่อนไว้อะ เดี๋ยวนะ อ่า เจ็ด
ว่า
แล้วกูควรทำยังไงเนี่ย โอ้ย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  เออ เออมันดำ นี่ไง เออ ว้าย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 เฮียอะไรนะว้ายว้ายว้าย เออ โอ้คำหยาบมากเลยอะ เฮ้ ทำไมมันไม่ขึ้นให้วะ ว่าเราต้องศึกษาข้อมูลว่าเจส
ใช่ไหมฮะ
เฮีย
ขอบคุณก่อน
R O Block วันกับพี่เจส
ผมนอนไม่มีเสียงเงียบมากคนเชี่ย
เอ้ยไอ้จุ๋ยเล่น Roblox อยู่อะ ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย แล้วคนดูเป็นหกหมื่นบ้าไปแล้ว
โอเคครับผมก็ขอการจบ stream ไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอไปศึกษาข้อมูลมากกว่านี้นะครับผมครับครับผมครับครับเอ๊ะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคกูเข้าใจแล้วสาระ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่จบนะครับผม
เข้าใจอ่ะ เออพี่โทรมา
ไม่นะ
พี่กูโทรมาแป๊บนึง
ไม่นะ ไม่นะ เออ ใครก็ได้ช่วยผมหน่อยครับ คือ ผมอยากรู้ว่ามันจะแชร์จอยังไง คือ ผมอยากรู้ว่ามันจะแชร์จอยังไง อยากรู้ว่ามันจะแชร์จอยังไง มันแชร์จอไงวะ มันแชร์จอไงวะ เออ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  ไอ้เหี้ยมันยังไงเนี่ย ชักจะหงุดหงิดแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันยังไงเนี่ย ชักจะหงุดหงิดแล้วนะ เออ